โอ้โห
โอ้นั่นมันหนอนไม่ใช่เหรอ
โอ้ พวกมันไม่ใช่หนอน นี่เป็นตัวอย่างที่หายากอย่างเหลือเชื่อ ฉันแวะมาที่นี่ก่อนเอามันบริจาคที่พิพิธภัณฑ์แมลงล่ะนะ ดีจังเลย
เออ
ขอต้อนรับนะครับโพลี่ลองเข้ามาดูใกล้ๆสิ
เออ
นายแทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นหนึ่งในพวกนี้เลย
เออไม่ละ
อ้าวหืมเป็นอะไรไปอ่ะโพ
อือหือ
เออคือเอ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 อแคมคุณต้องวางกรงเอาไว้ข้างบนหน่อยนะคุณบอกว่าพวกมันหาไม่ได้ง่ายเราไม่อยากให้เพื่อนๆหนอนตัวน้อยต้องหนีไปนะ
ลี่
ใช่ ฉันว่าโพลี่พูดถูกนะ ระวังเอาไว้ก่อนเป็นเรื่องดี
โอ้ โอ้จริงด้วยคุณเบล ฝากดูพวกนี้ไว้สักพักหนึ่งได้ไหม ผมจะไปหาอาหารมาให้เจ้าสมบัติตัวน้อยพวกนี้
ได้เลยเชิญตามสบาย
เออ
ลิฟตี้ ช่วยไปหยิบไฟฉายมาจากห้องทำงานฉันให้ที
ได้ครับฮะ ไฟฉายอยู่ไหนนะ ฮะ อะเอ้ยเออ เออ เฮ้ย แมลงแมลงอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมลงแมลงเฮ้ยเจอเจอโอ้ย
ลิฟตี้ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
แย่แล้วที่ห้องทำงานมีแมลงยั้วเยี้ยเต็มไปหมดทำไงดีอะ
แต่พวกมันไม่ทำร้ายเธอจากในตู้หรอกนะ
เอ้ย เออเออคือพวกมันไม่ได้อยู่ในตู้เพราะว่าผมทำตกพวกมันเลยออกมาครับ
อะไรเนาะ
อ๋อ อ๋อหวัดดีค่ะคุณเบล มีอะไรเหรอคะ
จิน ช่วยเราด้วยหนอนผีเสื้อหายากทั้งหมดหายไปแล้วหนอน
หนอน
ผีเสื้อ
ผีเสื้อหาย
ผีเสื้อหายไป
นอนผีเสื้อหายไป
ไปงั้นเหรอ
งั้นเหรอ
งั้นเหรอ
ถ้าเราไม่รีบตามหาพวกมัน แคมป์บอกว่าพวกมันอาจจะตายทั้งหมด พวกเธอมาช่วยเราหน่อยได้ไหม
ได้สิคะ เราจะรีบไปค่ะ ทีมกู้ภัยเตรียมพร้อมออกเดินทางไปที่ท่าเรือ
รับทราบ
รับทราบ ทุกคนรอเดี๋ยว
มีอะไรงั้นเหรอโพลี่
มีอะไรงั้นเหรอโพลี่
ฉันน่ะไม่คิดว่าฉันจะจับแมลงได้และนั่นเป็นเพราะฉันกลัวพวกมันน่ะ
ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นน่ะ
ที่ฉันไปฉันไม่คิดว่าจะช่วยได้มากนักขอโทษนะทุกคน
ผิดแล้วโพลี่คุณคือหัวใจของทีมกู้ภัยนะและคุณก็รู้ว่าไม่มีใครที่คิดแผนกู้ภัยได้ดีไปกว่าคุณใช่แล้ว
ฮะ ฮะ
เราจะช่วยจับพวกแมลงเองแต่เราจะตามหาพวกมันด้วยแผนของนายนะ
แต่ฉันน่ะเออ เอาละถ้างั้นฉันจะเชื่อใจทุกคนและจะทำอย่างเต็มที่
ดี อืม
เยอะ อ๋อเฮลลี่ นายใช้กล้องแว่นขยายหาพวกหนอนผีเสื้อได้ไหม
ได้เลย
งั้นนี่คือแผนของเรา เฮลลี่จะคอยบอกว่าหนอนผีเสื้ออยู่ไหน เราจะล่อพวกมันออกจากที่ซ่อนโดยใช้
หนึ่งสองใกล้กับโกดัง สามและสี่อยู่บนอู่เรือ ห้าอยู่ใกล้กับรถยกทริปเล็ต และเออหกอยู่ในตู้สินค้าของเทอรี่ เจ็ดอยู่ใกล้กับแผนกช่วยเหลือครบทุกตัวตาคุณแล้ว สำเร็จ
ว้าวสุดยอดเลยคุณเบล
เเร็วเข้ามันเกาะฉันอยู่
เรียบร้อย
ปลอดภัยจนได้ ได้โปรดออกมาเถอะนะ ว้าว เย้
เฮ้ยหวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย
โพลี่
อ๋อเจอพวกมันครบไหม
ยังเลยเรายังหาไม่เจอตัวหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เจอแล้ว พอลลี่หนอนผีเสื้ออยู่บนหัวคุณ
ฮะบนหัวฉันเหรอไอ้
โพลี่ฉันจัดการให้เองอยู่นิ่งๆนะ
รอรอเดี๋ยวนะรอยฉันหยิบเอง เฮ้ยโอ้โห ดูดึบๆใหญ่เลย
เออเออ
เออหวัดดีพวกขอโทษนะ
เฮ้ยพวกมันกลับมาแล้ว
เก่งมากพอลลี่ นี่ฟังนะใครรู้วิธีทำให้หายจากอาการสะอึกได้
นายสะอึกเหรอ
เออคือฉันเอง
แย่จังเลยอ่ะแบบเนี้ย
ยิ่งแย่กว่านั้นก็คือคลินนี่สะอึกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นั่นมันแย่มากๆเลยโพลี่เราพอจะช่วยอะไรได้มั้ย
ฟังนะปกติอาการสะอึกจะหายไปเองแค่ต้องใช้เวลาหน่อย
อ๋อนายลองกลั้นหายใจสักพักแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบดูฉันว่ามันได้ผลนะ
ใช่ฉันเคยได้ยินเรื่องนั้นเหมือนกันนะ
จะลองดูเออเอะ
งั้นนายก็กลั้นหายใจเอาไว้เดี๋ยวเราจะนับถึงสิบเองนะ
อ่ะงั้นก็ได้ เออ
หนึ่งสองสามสี่
และ
ห้าและหกเจ็ด
และแปดและเก้าสิบ
เป็น ไง
ได้ผล
เอา
ไม่หยุด
สงสัยจะกลั้นหายใจมากไป
ใช่
โอ้ยให้มันแย่กว่าเดิมอีกนะสปุกกี้
แปลกจังแฮะ
โอ้ยคลีนนี่ต้องการความช่วยเหลือ
ใช่แล้วทำไมเขายังไม่หายสะอึกอีกอ่ะ
เออใช่โอ้ฉันนึกออกแล้วล่ะฉันว่าฉันรู้วิธีรักษาอาการสะอึกแล้ว
หมายความว่าไง
มานี่สิ
อ๋อ
เอ้ย ได้ พี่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  พี่หลอก
อาการสะอึกของเจ้าช่างน่ากินซะเหลือเกิน
คลีนี่เข้ามาใกล้ๆ
ไปให้พ้นนะ
อยากกินสะอึกอาการสะอึกนะ
หยุดได้แล้ว ไม่นะว้ายยายยายร่วง
เฮ้ย คลีนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำยังไงดีอ่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยทำไงดี
ระวังโบซี่
เฮ้ยแย่แล้วสิ โทรตามทีมกู้ภัยแล้วล่ะตอนนี้
รอเดี๋ยวนะคลีนี่
สกปรกชะมัดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วเข้า
สปูกี้ไม่เป็นไรนะฉันจะพานายออกไปเอง เฮลี่ฉันว่าเขาติดอะไรบางอย่างช่วยดูให้หน่อยสิ เออได้ นี่ไง เฮ้ยไม่แมลงวันไปให้พ้นนะ เอ้ยฉันจะทำยังไงดี
แอมเบอร์เร็วเข้า
เธอทีสปูกี้
ออกมาได้แล้วไม่งั้นได้กลายเป็นแมลงวันหรอก
เฮ้ยตกลงตกลงเฮ้ยกลิ่นเหม็นที่สุดตั้งแต่กู้ภัยมาเลย จริงสิบ่อน้ำเนี่ยเป็นมลพิษตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ขยะคงถูกกวาดมาที่นี่หลังจากเกิดพายุฝนน่ะ
ฮะ เฮ้ยเยี่ยมเลยขอบคุณ
เรียบร้อยเฮลี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ทุกคน
ด้วยความยินดี
ขอโทษนะคลินนี่ผีตอนนี้ทำผิดไปแวว
ไม่เป็นไรพวกนายพยายามจะช่วยนี่นะ
โอ้คลินนี่อาการสะอึกของนายหายไปแล้ว
เฮ้ยหายแล้วจริงๆด้วยฮะฉันหายสะอึกแล้ว
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เฮ้ย
ภาพพิมพ์เขียว น้ำมันกระจายหมดแล้วเรียกจินมาด่วนเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนเธอจะต้องโกรธมากแน่ๆเลยอย่าไปบอกอะไรเธอนะ
เราจะทำยังไงดี
เออผมไม่แน่ใจเออหมายถึงผมต้องไปบอกเธอแน่ก็แค่ไม่อยากบอกเธอในตอนนี้ ขอเวลาผมหน่อยนะ
เฮ้ย แบบนี้ไม่เข้าท่าเลย
โอ้ยฝีมือใครเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งในพวกคุณเนี่ยทำนมหกเลอะภาพพิมพ์เขียว
แล้วภาพพิมพ์เขียวพังหมดเลย
เฮลี่ยอมรับมา
เออเธอก็คิดว่าเป็นฉันอยู่เรื่อยเลยอ่ะไม่ใช่หน่อย
งั้นเป็นฝีมือของใครกันเล่าโพลี่ก็ออกลาดตระเวนทั้งวันและแอมเบอร์ก็คอยเฝ้าศูนย์กู้ภัยอยู่อ่ะ แล้วเหลืออีกคนนึงรอย
ฉันไม่ได้ทำนะ
จินเธอก็รู้ว่าถ้าเป็นพวกเราเราก็คงบอกเธอไปแล้ว
ใช่เออบางทีภาพพิมพ์เขียวอาจจะตกลงมาและชนกับแก้วก็ได้
มันไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะภาพพิมพ์เขียวจะตกลงมาเองได้ยังไงอ่ะจะต้องมีใครทำแน่ๆเลยทำไมต้องมาหกตรงส่วนที่ฉันจะทำเสร็จด้วยล่ะเนี่ยหุ่นยนต์ของฉันคงไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีสมองนะ แย่ที่สุดเลย
รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันไม่ดีที่ไม่บอกตรงๆตั้งแต่แรก
ใช่ฉันก็รู้อยู่
รอย
อ๋อ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะทำลายพิมพ์เขียวของฉันอ่ะ
อ๋อ
แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะฉันฉันไม่ได้ทำอ่ะ
ทำไมคุณไม่บอกความจริงกับเราล่ะฉันเนี่ยมีพยานตรงนี้นะ
โธ่รอยฉันเห็นคุณเข้าไปในสถานีกู้ภัยนะจินเสียใจมากตอนที่ฉันบอกกับเธอฉันเสียใจจริง
ๆไม่เป็นไรในตอนนั้นฉันเข้าไปที่สถานีกู้ภัย แต่ยังไงฉันก็ไม่ใช่คนที่ทำนมหกนะ
เอาละงั้นใครทำล่ะ
หยุดเถอะ
ฮะ
ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วฉันเป็นคนทำเองแหละฉันรู้สึกกลัวมากฉันควรจะบอกเธอในทันที ฉันขอโทษ
เฮลี่
เฮลี่
ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย
ฉันควรจะบอกความจริง ฉันทำให้เพื่อนๆเป็นสงสัยอีกคนหนึ่ง
ไฟไหม้ใครก็ได้ช่วยที
ฮะ
ช่วยด้วย
ฮะบ้านของสปุกกี้ไฟไหม้
ฉันต้องช่วยยางของฉัน
สปุกกี้ เออฮะสปุกกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮลลี่ฉันกำลังจุดดอกไม้ไฟแล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นน่ะได้โปรดอย่าให้ไหม้ยางของฉันนะ
นั่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันห่วงหรอกนะเราต้องออกไปจากที่นี่มาเร็วทางนี้ เร็วเข้า
ฮะ
สปุกกี้
ยางของฉัน
เออฮะเออ เออฉันต้องไปแล้ว ฮะ โอ้แย่แล้วฉันบินไม่ได้อะ โอ้ยหัวฉันฉันคงสูดเอาควันเข้าไปมากเกินไป
อืม เฮลี่ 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 เฮลี่
เออ
เฮลี่ ออกมาจากที่นี่กัน
เออ ร้อย
ใช่เราต้องไปกันแล้ว
ตกลงเออ อืม เฮลี่
เฮลี่นายปลอดภัยนะ
นายปลอดภัยนะ
ใช่
เออใช่ผมปลอดภัยเราเป็นห่วงเธอมากเลยนะเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองมันคงไม่เกิดขึ้นถ้าผมบอกความจริงผมไม่น่าจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งเลย
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเฮลี่เราทุกคนดีใจที่นายไม่เป็นอะไรนะ
ใช่ ใช่แล้ว และจินก็ยกโทษให้นายแล้วด้วย
จริงเหรอ เฮ้ย ดีจัง
งั้นเดี๋ยวก่อนนะ นายกับจินมีอะไรกันเหรอ
จะพูดว่างั้นก็ได้นะ
แอมเบอร์ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ฉันว่าวันนี้เราน่าจะพอได้แล้วนะ
เอางี้ไปกันก่อน กลับไปที่ศูนย์กู้ภัยเลยนะทุกคน ฉันอยากอยู่ฝึกต่ออีกหน่อยนะ
อ๋อ ตกลง
ว้าว เธอต้องการปีนครั้งนี้ให้ได้
แอมเบอร์ระวังด้วยนะ
ขอบใจ จะระวังนะ เมื่อไหร่ฉันถึงจะปีนไปถึงยอดหน้าผาได้นะ โอ้ยเจ็บจัง จิน มีอะไรเหรอ
แอมเบอร์ ฉันจะส่งไฟล์วิดีโอไปให้นะ
ได้จ้ะ ฮะนี่เป็นแมลงที่ทำลายต้นไม้
และต้นไม้หมู่บ้านก็กำลังจะแย่เพราะมันน่ะ ฉันว่ามันอาจจะมาจากที่ไหนสักแห่งในป่านกฮูก มันคงจะเยี่ยมถ้าเธอไปสืบในพื้นที่นั้นน่ะ
ได้เลย เฮ้ย ตรงนี้เคลียร์แล้ว เขตนี้ไม่มีอะไร ฮะ เจอต้นไม้ที่ติดเชื้อแล้ว
แอมเบอร์ การสืบสวนเป็นยังไงบ้างเหรอ
อืม ฉันเห็นกลุ่มต้นไม้ติดเชื้อที่อยู่ในป่าแล้วล่ะ ฉันจะส่งที่ตั้งไปให้นะ แต่ฉันอยากจะสืบสวนอีกสักหน่อยก่อน
ย่า โอ้ แอมเบอร์
บอกแล้วว่าพวกคุณต้องไม่เชื่อแน่เลย แอมเบอร์
แอมเบอร์
ทุกคน
เกิดอะไรขึ้นนะแอมเบอร์
คือตอนที่ฉันตรวจดูป่าฉันพลัดตกลงมาวิทยุสื่อสารก็พังเนอะก็เลยติดต่อพวกคุณไม่ได้ในตอนที่ฉันเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน
สถานการณ์ฉุกเฉินเหรอ
ฟังนะฉันรู้แล้วว่าแมลงพวกนั้นมาจากไหน
โอ้
โอ
โอ้โห
้
นี่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ
คุณถึงต้องตัดกิ่งไม้ออกไปอย่างนั้นใช่ไหมอืมใช่พอต้นไม้ติดเชื้อคุณต้องตัดกิ่งออกเพื่อหยุดปัญหาการแพร่กระจาย
แต่แน่ใจนะว่าเธอน่ะไม่เป็นอะไร
อ๋อใช่ฉันไม่เป็นไรแต่เรามีเวลาไม่มากแล้วเพื่อเป็นการรักษาป่าพวกเราทุกคนต้องหยุดการแพร่พันธุ์ของแมลงพวกนี้พวกคุณจะช่วยฉันไหม
ได้อยู่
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 แล้ว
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 แล้วเธอมีแผนว่ายังไงบ้างล่ะแอมเบอร์
เนอะเยี่ยมขณะที่เฮลลี่ฉีดพ่นบนท้องฟ้าโพลี่กับรอยจะต้องช่วยฉันตัดกิ่งที่ติดเชื้อ
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม ฮะ
อืมจินพวกเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วฉันจะให้เธอรายงานเต็มรูปแบบเมื่อเรากลับไปตกลงไหม เอาละทำงานได้ดีมากทุกคน
อืมขอบคุณ
ขอบคุณ
ทีนี้เราก็ช่วยต้นไม้ได้แล้วเรากลับไปที่ศูนย์กู้ภัยกันดูเหมือนจินจะห่วงพวกเราเนี่ย
โถ่เอ้ยจิน
<laughs>
ฮะผมคิดอะไรออกแล้วว่าจะทำยังไงให้แอมเบอร์ขึ้นไปบนเขาได้
คือโพลี่กับฉันเนี่ยจะช่วยพาแอมเบอร์ขึ้นไปเองนะ
ขอบคุณนะรอยไม่เป็นไรฉันปีนขึ้นไปเองได้แอมเบอร์คุณควรจะยอมให้พวกเขาช่วยนะคุณบาดเจ็บอยู่มือฉันไม่เป็นไรฉันอยากจะปีนด้วยตัวเองนะ
ก็ได้
<laughs> ก็ได้เอาละได้เวลาปีนเราจะรออยู่นี่
อ๋อ
ใช่ เธอต้องปีนขึ้นไปได้แน่ๆเลย
ขอบคุณจะพยายามนะ ฮะ เฮ้ยทำได้แล้ว
เย้แอม
เฮ้แอมเบอร์
เย้แอมเบอร์แอมเบอร์คุณนี่สุดยอดไปเลยทั้งหมดเป็นเพราะทุกคนช่วยฉัน
เบอร์
ไม่หรอก อันที่จริงเนี่ยเป็นเพราะความมุ่งมานะของเธอต่างหากล่ะ
ใช่ทำได้ยอดเยี่ยมเลย
ฉันดีใจมากเลยในที่สุดฉันก็ปีนขึ้นมาบนยอดเขาด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนๆที่พิเศษของฉันยาฮูสำเร็จแล้ว